ศาลเจ้านำเหยามาโจเก่ง จัดพิธีใหญ่รับเทศกาลศาสตร์จีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณภูชิต ธนกรเจริญ ประธานสมาคมศาลเจ้านำเหยามาโจเก่ง พร้อมด้วยคณะกรรมการและลูกศิษย์จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่เชิญนักบวชเต๋าจากประเทศมาเลเซีย มาประกอบพิธีในช่วงเทศกาลศาสตร์จีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้ที่นับถือศรัทธาเจ้าแม่มาโจ้วจากไต้หวัน เทพแห่งความมั่นคง มั่งคั่ง มั่งคั่งความสำเร็จ และสามารถขอพรเพื่อความสำเร็จได้ที่ศาลเจ้านำเหยามาโจวเก่ง จังหวัดสมุทรสาครโดยเปิดกราบไหว้สักการะทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา สามารถโทรสอบถามได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สาม สี่ หก หก สี่ หก หก หรือทาง Facebook maso dot th และ Instagram maso dot th
คือวันนี้เป็นเป็น中元节นะ中元普渡啊，ทางคณะทางศาลเจ้าเราอ่ะจัดงานใหญ่ของปีนี้那我们请了马来西亚的十六位道长哈来做法法事，主要是今天今年做超拔祖先跟超度啊亡魂的一个仪式啊，这个是一个非常隆重的啊这个省思孝亲哦中华文化，所以今年在这个南洋妈祖宫呢扩大举办啊，希望把我们这里十公里内十方的这些孤魂野鬼呢，让他们来超度他们哦，有一个很正统正统的道教仪式啊，这个这个传统呢，希望可以在我们泰国的这个中华文化呢，可以发扬光大，这样子。那我请我们
กิจเอ่อพิธีกรรมศาสตร์จีนนะคะซึ่งหลักๆ ครั้งนี้เนี่ยจะมีเชิญทางเป็นนักบวชลัทธิเต๋าจากมาเลเซียมาด้วย ก็คือจะมาทำพิธีกรรมในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งเอ่อหลักๆก็คือจะเป็นการเวลาศาสตร์จีนก็คือจะเป็นการเหมือนอุทิศส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษและด้วย แล้วก็เป็นเหมือนพวกวิญญาณที่อยู่แถวๆเอ่อในระยะประมาณสิบกิโลรอบศาลเจ้าทางนี้ด้วยค่ะ ก็หลักๆ ครั้งนี้จะเป็นพิธีกรรมทำขั้นเอ่อทำเป็นค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะได้เป็นการโปรโมทวัฒนธรรมของจีนด้วย แล้วก็ได้ให้ทุกคนได้รู้จักศาลเจ้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเพราะว่ามันเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของตัวเองก็เป็นการแสดงความความกตัญญูของลูกหลานไปในตัวด้วยค่ะ
ครับก็คือเจ้าแม่เจ้าแม่หมาโจ้อ่ะที่อยู่ที่ไต้หวันนะข้างๆจะมีศักดิ์สิทธิ์เนาะ很很兴旺อ่ะนะแล้วเราเมื่อสิบหกเจ็ดปีก่อนเราจะอัญเชิญ
อธิบาย
เจ้าแม่ไต้หวันมาที่ไทย 从台北到高雄，我们有六间母庙，啊，然后都是请当地的最有名的那个神明来泰国。那经过这十几年来，我们在泰国哈的努力，现在我们买了这一块十五赖的土地，在马哈差萨姆萨宽这个地方啊。那我们将来想要盖一个呃很大的，在泰国很大的一个庙，啊，这个庙就会当成这里一个地标，然后最主要也是要发发扬妈祖慈悲文化，然后道教传统的这些神呃孝顺父母，还有呃可以做善事慈悲的心给大家来认识，这样。
เอ่อก็คือหลักๆองค์หลักอะจะเป็นเจ้าแม่มาโจ้ค่ะซึ่งอันนี้เขาอัญเชิญมาจากเอ่อจังหวัดที่จังหวัดที่ไต้หวันซึ่งนอกจากนอกจากเอ่อองค์มาโจ้แล้วก็จะมีองค์เทพอื่นองค์อื่นๆด้วยอันนี้นี่เขาเขาไปที่อัญเชิญจากประเทศไต้หวันมาเลยทั้งหมดหกวัดนะคะตั้งแต่เอ่อเหนือลงใต้เลยก็จะเป็นวัดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นเทพเจ้าที่คนส่วนใหญ่เขามีการไหว้ไหว้กันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอ่อหลักๆเนี่ยเขาอัญเชิญมาตั้งแต่ประมาณปี สิบห้าสิบหก ปีที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็มาซื้อที่ที่นี่ก็มีเอ่อที่ประมาณ สิบห้า ไร่ สิบห้า
ได้กว่า
ไร่กว่าใช่ค่ะก็คือเอ่อจุดประสงค์หลักก็คือหลังจากเนี้ยจะมีเราอยากจะสร้างวัดขึ้นสร้างศาลเจ้าขึ้นมาแล้วก็หลังจากนี้ก็เป็นเอ่อจุดสถานที่ที่สมุทรสาครที่คนสามารถมากราบไหว้กันได้แล้วก็จะได้แบบเอ่อส่งเสริมวัฒนธรรมของทางไต้หวันให้ทุกคนได้รู้จักด้วย